เกษตรนนท์จัดกิจกรรม Young Smart Farmer สัญจรเขต 1 สร้างเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ เรียนรู้การทำเกษตรในเมือง นางสาวภัทรพร สาเทศ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ได้รับมอบหมายจากเกษตรจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับคณะทำงานผู้ประสานงานเครือข่าย Young Smart Farmer จังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรม Young Smart Farmer สัญจรเขต 1 ประกอบด้วย Young Smart Farmer จาก 9 จังหวัดภาคกลาง ได้แก่ ลพบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร และนนทบุรี โดยมีวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการเกษตรระหว่างกัน เสริมสร้างความเข้มแข็งเครือข่าย Young Smart Farmer และได้เรียนรู้การทำธุรกิจด้านการเกษตรจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ โดยสัญจรในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี 2 แห่ง ประกอบด้วย 1. ศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอำเภอบางใหญ่ สวนปามี 98 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอบางใหญ่ แหล่งเรียนรู้ด้านการดูแลและผลิตไม้ผล เช่น อินทผลัม ทุเรียนนนท์ ของคุณสุเทพกังเกียรติกุล ประธานศูนย์ พร้อมรับฟังการบรรยายและสาธิตการขยายพันธุ์ทุเรียน จากคุณกิตติ มั่นกตัญญู ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอบางกรวย คุณชคดีนนทสวัสดิ์ศรี ประธานแปลงใหญ่ทุเรียนอำเภอบางกรวย และคุณสุรศักดิ์เสือฟัก Young Smart Farmer นนทบุรี ทีมงานแปลงใหญ่ทุเรียนอำเภอบางกรวย ซึ่งแปลงใหญ่ทุเรียนอำเภอบางกรวย ถือเป็นแหล่งเรียนรู้การอนุรักษ์ทุเรียนนนท์และการอนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียนกว่า 40 สายพันธุ์ 2. กระท่อมเห็ดฟาร์ม ตำบลคลองขวาง อำเภอไทรน้อย แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และการใช้เทคโนโลยีในการเพาะเห็ดฟาร์มบนพื้นที่ 2 ไร่ จุดเด่นคือต้นทุนที่ไม่แพง สามารถทำเป็นอาชีพเสริม ซึ่งผู้สนใจสามารถลงเรียนหลักสูตรเพาะเห็ด 1 วันได้ โดยคุณนายนายังเกิดผู้ก่อตั้ง ทั้งนี้ในงานสัญจรดังกล่าว วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรต่างๆ และกลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดนนทบุรี ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคการทำงาน และประสบการณ์ เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกที่มาร่วมงานทั้งหมด 118 คน